พร้อมส่งนะครับ วันจันทร์แพ็คเรียบร้อย อันนี้ผืนระนาดนะครับ สองผืน ผืนทุ้มผืนหนึ่ง เอาไปให้เลือกนะครับ ผืนระนาดหนึ่ง ทุ้มหนึ่ง แต่เอาผืนระนาดไปให้เลือก เลือกสอง นี่ซออู้สองคัน เอ๊ะ ซออู้หนึ่งคัน แล้วก็ซอด้วงสองคันนะครับ ตะโพนไทย รางแกะนะครับ แล้วก็ไม้ตี พร้อมส่งนะครับ แพ็คเรียบร้อยพร้อมส่ง คนเดียวตั้งแต่เช้าถึงทุ่มหนึ่งพอดี เดี๋ยวกลับไปพักผ่อน พรุ่งนี้ไปช่วยงาน